เอาละครับสวัสดีวงท่านนะครับผมผมเราเตอร์เดินกันในผักกินพืชภาคสองกันนะครับไม่รู้มันจะมีภาคสามกูไหมแต่ภาคสองกูก็เล่นไม่จบเลยเนี่ยไม่ได้เล่นมากี่เดือนกี่ปีวะเนี่ยไอ้สัสโอ้เริ่มมาที่ด่านหนึ่งมึงก็สอนกูเลยเนาะมึงพูดอะไรกูไม่เข้าใจหรอกกูรู้แค่ว่ากูต้องกำจัดซอมบี้แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย buff ไม่ใช้ buff เอาไม่ใช้ไอ้เหี้ยนี่โกงมาก เฮ้ยมันมีดนตรีขึ้นมาด้วยคือเหี้ยเลยเนี่ยก็ตามถึงมึงจะเข้ามาได้กูก็มีเห็ดเห็ดไงล่ะเห็ดศูนย์บาทมึงโดนไปไอ้เหี้ยมีการทำให้เวทีเป็นไฟด้วยเว้ยอืมโดนเห็ดกูไปไอ้เหี้ยไม่ได้ทำหาอะไรเลยเหี้ยมึงจบไวเกินไปแล้วกูใช้ item โชว์ไว้หมดเลยตัวตู้ลำโพงมาตอนที่กูเล่นกูก็ไม่ได้คิดว่ากูใช้เวลาไปนานมากนะตอนตัดเนี่ยโอ้โหกูขี้เกียจตัดเกือบตายไอ้เหี้ยมีตัวไอ้ลำโพงให้กูด้วยนี่แหละกูก็ชิวแล้วเอาแค่ดูมันตายทีละเล็กทีละน้อยไอ้ตัวทับนี่ไปกูยังไม่ได้วางหาเลยเนี่ยไอ้เหี้ยมึงจะตายหมดไม่ได้นะไฮด้ามาแล้วยิงมันให้ตายหมดเลยไอ้เหี้ยโอ้จบเร็วเกินไปอะอ่ะมันไม่ให้กูเลือกตัวแล้วเอาตัวเหี้ยนี่มาให้กูละอันนี้จะมันหน่อยละเพราะว่ามันไม่ให้กูเลือกตัวมันยิงทะลุได้ด้วยเย็ดเข้ลองขออีกหน่อยหรือว่ามันจะเปลี่ยนร่างถ้าเราเอาพลังใบไม้ให้มันเป็นร่างไฟฟ้าไงทำให้มี damage ที่รุนแรงขึ้นแล้วก็ไอ้เฮียนี่มึงเอาไปไอ้สัตว์ชนะอันนี้ก็ง่ายนะแต่ก็เสียเวลานิดหน่อยตัวนี้ buff เอามาใช้อันนี้น่าจะไม่ได้ใช้ให้ได้หรอกกูว่ามันชิวขนาดนี้เนี่ยผัวไอ้เคียนี่ไปโป๊ะเม็ดหนึ่งหายเย็ดเข้อยากให้มันส่งไปทอดมากกว่ามันจะได้กรอบไอ้เฮียคนละทอดไหมไปวางไปวางไอ้เฮียนี่ไปอีกวางไฮด้าไปศูนย์ไฮด้าก่อนที่จะบ้ามันตายหมดแล้วอันนี้ให้ปกป้องพวกนี้เหรอแบบนี้แค่มีหัวเอ้ยหัวหัวเฮียอะไรวะหัว Herobrine กูก็สบายละไอ้เฮียนี่ buff เราเอามาใช้วางไอ้เฮียนี่ไปก่อนรับแรกวางตัว Herobrine แล้วก็ยัดพลังให้ตัว Herobrine กูกำลังจะชนะคือเฮียอะไรเนี่ยระเบิดมันซะปุ้มหายทั้งหมดเลยเออด้ากูยังไม่ได้วางเลยสัสตอนนี้เล่นครบสิบนาทีแล้วกูได้กี่ด่านวะทุกคนคิดว่ามันไปเร็วไหมสิบนาทีเนี่ยน่าจะควรเล่นเยอะกว่านี้สักยี่สิบนาทีน่าจะพอดีนะกูว่าได้หกด่านเอ้ยได้ห้าด่านถ้าเล่นยี่สิบนาทีก็จะได้ประมาณสิบด่านพอดีโอเคเฉลี่ยประมาณด่านละสองนาทีนี่เป็นตัวที่ตีจากด้านหลังได้แล้วก็ด้านหน้ามันตีได้ไหมวะไม่รู้เลยตัวกูวางแบบนี้แหละไอ้เหี้ยนั่นปล่อยมันไปเหอะไอ้สัสให้มันโดนรถเหยียบไปเหอะไอ้เหี้ยตัวฟักตัวสายลุงนี่มันคืออีหยังนี่ไอ้ด่านนี้ยากนะมันมันมันด่านนี้แหละตายยากอย่างเลยว่าไม่ใช่มันตายยากหรอกตุกเบาไอ้สัสตีไม่เข้า โอ้โหเคกูชนะด่านนี้แม่งนานนานกว่าด่านอื่นเยอะมากไอ้เหี้ยเสียเวลาไปประมาณสามนาทีกับด่านเหี้ยนี่ไอ้เดินผ่านมันก็ตายหมดเหล็กดัดฟันแม่งโคตรโหดมันโหดเกินไปใครก็ผ่านไม่ได้แล้วก็ด้านหลังของต้นน้ำดัดฟันไอ้ต้นเหล็กดัดฟันก็มีเป็นไฮด้านี่แหละตัวโคตรโกงสองตัวมึงเข้าใจไหมมึงจะเอายังไงให้ผ่านรีบเล่นดีกว่าวะกูขี้เกียจเล่นวะกูเล่นสไตล์เดิมทุกด่านเลยมึงเข้าใจไหมมันโหดมันมันโหดเกินคนนะตัวพวกนี้อ่ะแค่ต้นเหล็กดัดฟันมันก็ทำให้ถึงสงครามรอบแรกได้แล้วเติมพลังต้นเหล็กดัดฟันเอาชนะเลยเหรอเก็บทานตะวันให้ถึง สองพันมีแค่ทานตะวันด้านหน้าเท่านั้นมันเตะให้แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ เฮ้ยเฮียเฮียอะไรวะเนี่ยเราจะเล่นแบบค่อยๆเล่นให้ตัวกระจอกกระจอกกูมาเนี่ยกูจะเล่นยังไงให้ผ่านวะเนี่ยทานตะวันแค่สามต้นอ่ะเออแล้วกูจะชนะยังไงโอ้ตัวลำโพงชนะทางไอ้เฮียนี่แบบโดยตรงเลยดีกว่านี่กูเข้าใจแล้วว่าต้องชนะยังไงมาเอาใหม่ดีดนิ้วกูชนะด่านนี้เสร็จคือพอกูไม่เอาแล้วด่านสิบเนี่ยกูผ่านด่านเก้าก็พอแล้วตัวลำโพงคือตัวชนะทางโดยตรงไงตัวลำโพงก่อนเลยเราก็แค่ต้องวางมั่วๆไปแล้วเราก็จะชนะเองนี่แหละวิธีถ้าเล่นไม่ได้ก็แข็งมันไปก่อนก็ได้ต้องวางตัวลำโพงเยอะๆเลยว่าตัวนี้มันชนะทางโดยตรงแช่แข็งมันไว้ก่อนตัวพวกนักเตะมันจะได้เตะเคกูไล่เหรียญครบเรียบร้อยแล้วก็ชนะไม่ได้ตัวอะไรมาเดี๋ยวกูต้องทดลองก่อนที่กูจะปิดคลิปและไอ้เหี้ยถึงเวลามันจะเยอะมากก็เหอะ ถ้าไก่แม่งขันเหี้ยแล้วไอ้สัตว์ตัวกากกูมาใช้อีกแล้วไอ้เหี้ยนี่นี่ทำเหี้ยอะไรได้เนี่ยหายเลย ฮะมันคืออะไร อ๋อหรือว่าย้ายทุกตัวไปอยู่ในแถวหลังหมดหรือได้ยังไงไปแถวหลังเลยไอ้เหี้ยมันก็ไม่ได้เก่งอะไรเวอร์วังขนาดนั้นเอชนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้ครับจบไปเลยเย่บายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับผมนะจบไปเลยเย่บาย